ทางทางฝ่ายที่เหลือ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่รัฐสภาที่เคารพผมสมชายฝั่งชนจิต สมาชิก รัฐสภา ก่อนอื่นต้องต้องขอขอบคุณท่านประธานและขออนุญาตในการใช้เวลาอันมีค่าของสภาแห่งนี้ในการที่จะอภิปรายสนับสนุนญัตติของ เพื่อนสมาชิกฝ่ายค้าน ประเด็นที่สำคัญก็คือการ ยืนยันในหลักการว่า เราต้องร่วมกันโหวต รัฐธรรมนูญฉบับ ร่างแก้ไข ที่เสนอต่อสภาสู่วาระที่สามแล้ว ผมมีเหตุผลอธิบายครับท่านประธาน แต่ก่อนอื่นผมอยากจะกล่าวกับ พี่น้องประชาชนและสมาชิกรัฐสภา ผู้มีเกียรติทั้งหลายในสภาแห่งนี้ว่า ผมเคยพูดว่า เราอย่าฉุดรั้งอนาคตของคนรุ่นใหม่ หรือคนรุ่นต่อไปไว้ในมือของพวกเรา หรืออย่าหยุดฉุดรั้งอนาคต ของคนรุ่นต่อไป ไว้ในอุ้งเท้าหรืออะไรก็ตามของคน รุ่นเก่า อย่าไปภาคภูมิใจในอนาคตหรืออดีตที่หวานหอมของคนบางกลุ่มบางพวก ผมขอบใจ ศาลรัฐธรรมนูญที่ได้เขียนในคำ วินิจฉัยไว้ใน หน้าที่ห้า ก็ขออนุญาตท่านประธานอ่าน และถือเป็นกฎหมายที่ต้องมีความยืดหยุ่นเพื่อให้คนในสังคมรุ่นใหม่สามารถจัดการกับความเปลี่ยนแปลง หรือความหลากหลายทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา นี่คือศาลรัฐธรรมนูญได้เห็น ถึงอนาคต ว่าสังคมมันไม่สามารถที่จะยืนอยู่กับที่ได้ แล้วเราในฐานะที่เป็นคนรุ่นปัจจุบันและรับผิดชอบ ในภายใต้อำนาจอธิปไตยที่เป็นของประชาชน นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียกร้องให้ทุกท่านได้สำนึก ผมเคยกล่าวไว้ในสภาแห่งนี้ว่า รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เปรียบดังระเบิดเวลา ที่เราช่วยกันนั่งทับอยู่ในเวลานี้ ถ้าท่าน เคยเป็นทหาร และบางท่าน ที่เป็นสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้เคยมีส่วนในการร่วมรบที่ประเทศเวียดนาม ท่านคงนึก ผืนดินที่เป็นเมืองกูชีได้ ว่าการวางกับดักกลไก ซับซ้อนมากๆเนี่ยมันไม่สามารถจะฝ่าด่านไปได้ วันนี้รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห หกสิบ และกระบวนการในรัฐสภาแห่งนี้เนี่ย ก็เหมือนกับเรากำลังเดินผ่าไปในบนผืนดิน ที่เป็นเมืองใต้ดินของเวียดนามที่เรียกว่าเมืองกุจี นี่คืออันตรายที่มันอยู่รอบด้าน ว่าอนาคตของประเทศชาติมันจะไปอยู่ตรงไหน เราจะรอด ในท่ามกลางสถานการณ์ของการแข่งขันระดับโลกได้หรือไม่ นี่คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องพูด ท่านประธานที่เคารพครับ ต่อจากนี้ผมจะ กำหนดตัวเองไม่ให้เป็นสมาชิกรัฐสภาที่มีเกียรติแห่งนี้แต่ขออนุญาตเป็นประชาชนที่จะสะท้อน ประชาชน ที่ต้องอดทนได้ทุกอย่าง ประชาชนที่ ผอมโซเหมือนสังย่าผมขออนุญาตยกบทกวีที่มันเป็นเพลงที่พวกเราได้ยินได้ฟังมาก่อน ประชาชนที่ ไม่ใช่คนที่ยิ่งใหญ่ ไปไหนก็คนไม่ยกมือไหว้ และไม่ต้องเอามือซุกหว่างขา ประชาชนที่ไม่เคยแสวงหาอำนาจและไม่เคยคิดผูกขาดประเทศไทย แต่ประชาชนที่ต้องการสิทธิเสรีภาพและความเป็นประชาธิปไตยให้เกิดในแผ่นดินนี้ ทีนี้ผมขอเข้าเรื่อง ว่าในสภาแห่งนี้ ที่ว่าทรงเกียรติกัน อย่างเต็มที่พูดทุกครั้งก็ทรงเกียรติเนี่ย ประชาชนอยู่ตรงไหน สภาแห่งนี้หาคำตอบให้ผมได้ไหมว่าอำนาจอธิปไตยและอำนาจที่ศาลรัฐธรรมนูญเขียนว่า มีเป็นผู้ทรงอำนาจในการสถาปนา รัฐธรรมนูญ สมาชิกสภาไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือท่านที่เป็นสมาชิกวุฒิสภา นี่คือส่วนหนึ่งที่เป็นตัวแทนของอำนาจอธิปไตยของประชาชนและเป็นผู้ถืออำนาจสถาปนาอยู่ด้วย ท่านบอกว่าประชาชนไม่เคย ต้องการรัฐธรรมนูญใหม่ ท่านเห็นนอกสภาไหมครับ มีกระบวนการเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษา ประชาชนล้วนแต่ต้องการให้มีรัฐธรรมนูญใหม่ เพราะเขามองเห็นแล้วว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นรัฐธรรมนูญที่มีปัญหาไม่ใช่ปัญหาของประชาชนในวันนี้แต่มันจะเป็นปัญหาของประชาชนในอนาคตด้วย ว่าจะพาประเทศนี้ไปอย่างไร เรายอมรับกันไหมว่าเราคือคนที่มีส่วนในการ เป็นมีฐานะที่ถืออำนาจอธิปไตยของประชาชนและอำนาจสถาปนาอยู่ด้วย การลงมติ วาระสามไม่ใช่การร่างรัฐธรรมนูญใหม่ แต่เป็นการเปิดกลไก ให้มีลักษณะของการไปสร้างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ในนามของรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ไม่ใช่ฮะ เราจะตีความว่าการลงมติในวาระสาม ว่าเป็นการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ไม่ใช่ แต่เป็นการเปิดกลไกที่มันเป็นกับดัก ให้ไปสู่การ เลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญซึ่งประชาชนเป็นคนเลือก อย่าตีความว่าเป็นการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ในฉบับ ที่ร่างมานี้ นี่ถ้าตีความแบบนี้ ก็เป็นที่สงสัยว่า เรากำลังชักเขย่อดึงกระบวนการการแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่ ให้มันล่าช้า เพื่อที่จะกระบวนการของการเสวยอำนาจยังดำรงอยู่อย่างยาวนานตามแผนยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีหรือไม่ ก็อยากจะฝากท่านประธานและเพื่อนสมาชิกรัฐสภาทั้งหลายว่า อนาคตของประเทศชาติ และระเบิดที่นั่งทับกันอยู่เนี่ย ท่านจะยอมปลดล็อกมันหรือไม่ ขอบพระคุณครับ